ครับวันนี้เรามาดูปาเจโร่นะครับนะอันนี้ นะครับ อันนี้รางเสียนะรางชำรุดรางมันสึก
วาง
นะครับ
เหยียบ
ทั้งสองข้าง
บางมันแตก
เนี่ย อันนี้เราจะต้องเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนรางทั้งคู่เลย นะครับ อันนี้ปาเจโร่นะปาเจโร่สปอร์ตนะครับปี05นะถึง14นะครับ เดี๋ยวมาดูครับตอนที่ซ่อมเสร็จแล้วเป็นไงนะครับ เรียบร้อยนะครับ นะรางหลุดนะครับ รถปาเจโร่สปอร์ตนะฮะ เหมือนเดิมนะครับเรียบร้อยแล้วครับ ขอรางหน่อยรางอยู่ไหนเอามา รางคู่นี้นะครับเสีย
ประตูให้มัน โดนหัวมันนะ
นะครับ
ปิดประตูให้มันหน่อยโดนหัวมันนะ
เปลี่ยนรางนะครับ
แค่นี้สมองก็เสื่อม
เรียบร้อยครับ